หนี้สาธารณะไทยพุ่ง เก้าจุดเก้า ล้านล้านบาทใกล้ชนเพดาน รัฐบาลจะเอาเงินจากไหนมาใช้จ่าย ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว อี พี ยี่สิบหก สำรวจวิธีเติมเงินเข้าคลังของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ รัฐบาลเผชิญวิกฤตซ้อนวิกฤต ทั้งโควิด ความขัดแย้งรัสเซียยูเครน เงินเฟ้อ ข้าวของแพง เงินในกระเป๋าผู้คนขาดหาย รัฐบาลจึงเก็บภาษีได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แม้จะมีภาษีตัวใหม่ เช่นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ลดอัตราการจัดเก็บไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีรายการอื่นๆก็ลดหย่อนผ่อนจ่ายในช่วงการระบาดของโควิด ความหวังใหม่ของรัฐบาลดูจะอยู่ที่การรีดภาษีบาป หรือนำรายได้จากธุรกิจใต้ดินให้ขึ้นมาอยู่บนดิน หนึ่งในนั้นคือแนวคิดฟื้นหวยบนดิน สลาก สองตัว สามตัว เหมือนในยุครัฐบาลทักษิณ หลังจากสลากดิจิทัลได้รับเสียงตอบรับจากนักเสี่ยงโชคล้นหลาม นอกจากนี้ยังมีร่างพรบกัญชากัญชง ซึ่งรายได้ที่มาจากร่างกฎหมายฉบับนี้จะมาจากค่าธรรมเนียม เช่นอัตราค่าใช้จ่ายสูงสุด และค่าใช้จ่ายที่จะจัดเก็บจากผู้ยื่นคำขอ อัตราค่าขึ้นบัญชีสูงสุด และค่าขึ้นบัญชีที่จะจัดเก็บจากผู้เชี่ยวชาญ กัญชามาแล้วกระท่อมก็ต้องมาเหมือนกัน ซึ่งรายได้ที่รัฐจะได้รับจากการปลดล็อกใบกระท่อมมาจากค่าธรรมเนียมเช่นเดียวกัน ส่วนสุราก้าวหน้า ร่างพรบภาษีสรรพสามิตของพรรคก้าวไกล สภารับหลักการแล้วเช่นกัน แม้กรมสรรพสามิตจะค้านสุดตัวเพราะเป็นผู้รับผลกระทบโดยตรง พร้อมเสนอเรื่องคุณสมบัติของผู้ขออนุญาต และโรงอุตสาหกรรมที่ใช้ผลิตสุรา กรมสรรพสามิตให้เหตุผลว่าเพื่อให้กระทรวงการคลัง หารายได้จากการออกใบอนุญาต และเก็บภาษีให้มากขึ้น การรีดภาษีบาปเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากกลุ่มสินค้าเหล่านี้ เป็นอีกหนึ่งความหวังของรัฐบาลที่จะนำเงินเข้าคลัง ในภาวะที่รัฐบาลต้องเผชิญตัวเลขหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี สิบ ล้านล้านบาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า